พี่รุ่นนี้นะคะ พี่เป็นเสื้อลูกไม้อย่างดีเลยนะคะ พี่ลูกไม้ทั้งหน้าและหลังอย่างดีแบบนี้ค่ะ พี่แล้วก็ซับในตัวเสื้อให้อย่างดีจะไม่มีซับที่แขนนะคะ แขนใหญ่ใส่สบายด้วย งานเป็นคอกลมแบบนี้นะคะ พี่แล้วกระดุมตรงนี้นะคะ เป็นกระดุมมุกตกแต่งนะพี่เป็นแบบสวมกระดุมแกะไม่ได้นะคะ พี่แขนก็ใส่สบายค่ะ พี่สวยๆเลยลูกไม้ไม่สักและนกเนื้อผ้าไม่คันนะและมีซับในให้อย่างดีนะคะ พี่รุ่นนี้อกหน้าผ้า 50 นิ้วความยาวเสื้อ 25 นิ้วนะคะ พี่เป็น free size จ้ามีไซส์เดียวนะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปค่ะ พี่ใส่สวย จริง ๆ จะอกเล็กกว่านี้พี่ก็ใส่ได้นะคะ พี่เป็น feel ใส่สบายๆนะพี่ลูกไม้ทั้งตัวอย่างดีแบบนี้ขอจัดให้พี่เลย 239 เท่านั้นนะคะ พี่งานสวยมากๆ พี่เอาไปแค่ 239 นะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักแล้วพี่จะสั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ พี่ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะ สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสขึ้นไว้ให้ด้วยนะคะ พี่เวลาพี่จะสั่งย้อนหลัง พี่บอกรหัสและตามด้วยสีให้ด้วยค่ะ พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้าพี่จะรับชุดนี้นะคะ พี่จะเรียกว่าสีดำนะคะ พี่โทนขาวดำจะมีแค่3สีนะคะ พี่สีนี้ค่ะพี่ จะเรียกว่าสีขาวนะคะ พี่และอีกหนึ่งสีนะคะ พี่ตัวนี้ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีครีมค่ะ ให้โปรพิเศษแค่239 เท่านั้นค่ะ พี่ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นเสื้อนะคะ พี่ลูกไม้อย่างดีเลยทั้งหน้าและหลังอย่างดีเลยค่ะ อกหน้าผ้า 50 นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่ 25 นิ้วนะคะ พี่ขอจัดพิเศษให้พี่เลยค่ะ239 เท่านั้นนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีครีมนะคะ เป็นคนขาวดำนะสีครีมก็ใส่ได้ค่ะพี่แล้วก็สีนี้จะเป็นสีขาวนะคะ พี่และอีกหนึ่งสีค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำค่ะ พี่จัดให้เลยค่ะ239 เท่านั้นนะงานสวยแล้วค่ะ พี่เอาไปใส่ได้พี่รุ่นนี้นะคะ พี่เป็นเสื้อลูกไม้อย่างดีเลยนะคะ พี่ลูกไม้ทั้งหน้าและหลังอย่างดีแบบนี้ค่ะ พี่แล้วก็ซับในตัวเสื้อให้อย่างดีจะไม่มีซับที่แขนนะคะ แขนใหญ่ใส่สบายด้วย งานเป็นคอกลมแบบนี้นะคะ พี่แล้วกระดุมตรงนี้นะคะ เป็นกระดุมมุกตกแต่งนะพี่เป็นแบบสวมกระดุมแกะไม่ได้นะคะ พี่แขนก็ใส่สบายค่ะ พี่สวยๆเลยลูกไม้ไม่สักและนกเนื้อผ้าไม่คันนะและมีซับในให้อย่างดีนะคะ พี่รุ่นนี้อกหน้าผ้า 50 นิ้วความยาวเสื้อ 25 นิ้วนะคะ พี่เป็น free size จ้ามีไซส์เดียวนะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปค่ะ พี่ใส่สวย จริง ๆ จะอกเล็กกว่านี้พี่ก็ใส่ได้นะคะ พี่เป็น feel ใส่สบายๆนะพี่ลูกไม้ทั้งตัวอย่างดีแบบนี้ขอจัดให้พี่เลย239 เท่านั้นนะคะ พี่งานสวยมากๆ พี่เอาไปแค่ 239 นะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักแล้วพี่จะสั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ พี่ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะ สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสขึ้นไว้ให้ด้วยนะคะ พี่เวลาพี่จะสั่งย้อนหลัง พี่บอกรหัสและตามด้วยสีให้ด้วยค่ะ พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้าพี่จะรับชุดนี้นะคะ พี่จะเรียกว่าสีดำนะคะ พี่โทนขาวดำจะมีแค่3สีนะคะ พี่สีนี้ค่ะพี่ จะเรียกว่าสีขาวนะคะพี่และอีกหนึ่งสีนะคะพี่ตัวนี้ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีครีมค่ะให้โปรพิเศษแค่239เท่านั้นค่ะพี่ค่าส่ง29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นเสื้อนะคะพี่ลูกไม้อย่างดีเลยทั้งหน้าและหลังอย่างดีเลยค่ะอกหน้าผ้า50 นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่25 นิ้วนะคะพี่ขอจัดพิเศษให้พี่เลยค่ะ239เท่านั้นนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีครีมนะคะเป็นคนขาวดำนะสีครีมก็ใส่ได้ค่ะพี่แล้วก็สีนี้จะเป็นสีขาวนะคะพี่และอีกหนึ่งสีค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำค่ะพี่จัดให้เลยค่ะ239เท่านั้นนะงานสวยแล้วค่ะพี่เอาไปใส่ได้